มีคนมักน้ำมา
เอาเสาลง
เบิ่งเบิ่งแล้วสบายใจ
เบิ่งแล้วเอาเสาลง
เนี่ย ไม่ชอบเบิ่งอันนี้ ถ่ายเอาน้ำเฮาน้ำเนี่ยถ่าย ถ่ายเอาน้ำเนี่ยเฮ้ยถ่ายไป
อืมอืม ยายสะยายศิล <laughs> เออนางพักเมียนางพักเมียมาถอนตะปู ถอนตะปูนางพักเมียมือนี้ <laughs> ใกล้แล้วพุ่นน่ะมือที่สาม กำลังลืมเอาเสาเอาขางลงเอาแป้นลงถอนตะปูไปนำแล้วไปนำนางพักเมียคนก็มาหลายคือเก่านั่นล่ะ คนก็หลายคือเก่าพี่น้องพุ่น
ก็รู้ว่าหมองมันอยู่ใส่อยู่
นางพักผ่อน
ออกจากห้องน้ำไม่ไปใส่ ลืมหมอง
ทายคาเพิ่นดึงเสานั่น
เอาสิรอบนี้ทั้งไหน
กำลังสิดึงเสาแล้วเฮาก็นั่ง
เพิ่นสิดึงเสาเพิ่นค่อยเอาลงเทื่อละต้น
บ่ บ่มาดอก
บ่เด่นมาฮอดพี่ดอก
บ่มาดอก
ค่อยดึงลงเทื่อละต้น
เพิ่นสิลงนั่งยางบ่มา
จองแล้วเด้อหมอง
เพิ่นเอาเพิ่นเอายางห้องติ
อืมเพิ่นเอายางห้องสิลงมาใส่ยาง บ่มานะ
ใจเย็นเย็นค่อยเอาลงเทื่อละต้น
เฮาไว้ใจคักปานนั้นติ เนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โอ้เพิ่นดึงสองทางอยู่ ทางพุ่นก็ดึงทางพี่ก็ดึง
โอ้ นายกเอาก่อนเลย อ้าวลงหันเอายายสิบ่ไว้ใจติ
อืม ตึง